ายกังวลใจต่อใจแล้วคือหมดใจแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ฉีดได้ประมาณ15วันก็ได้เข้ามาดูก็เริ่มมียอดนะครับแทงยอดขึ้นมาใบก็เริ่มเขียวเชื้อราก็ เริ่มจะลดลงแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยไอ้คู่หูของเราชุดหนึ่งอ่ะ300กว่าต้นเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดตรังเพื่อมาติดตามผลการทำงานของ worldplant คาโตซานและหญิงเกษตร ว่าเขาใช้กับสวนปาล์มเป็นอย่างไรวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาอาจารย์ประสานกับครูสาวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
จำเนียนปลมขวัญทองค่ะเป็นข้าราชการบำนาญระดับ8ค่ะ
ระดับ8ปาล์มทั้งหมดที่ปลูกอยู่เนี่ยที่สวนที่เราอยู่เนี่ยนะครับเป็นปาล์มพันธุ์อะไรครับ
สุราษฎร์2ค่ะ
แปลงนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่
15ไร่กี่ต้นครับ
305 ต้น
305ต้นอายุกี่ปีครับปาล์ม
ปี2 เดือน
ปี2เดือน
ค่ะ
มันเกิดปัญหาอะไรกับครูสาวครับ
เชื้อรากับตัวด้วง
นะครับทั้งสวนเลยก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็ยอดเน่า แล้วก็คือมันจะใบหงิกใบแห้งนะครับอย่างที่เห็นนะครับด้านหลังครับคือมันจะแห้งเหลืองแล้วก็คือไม่มียอดเลย
ครูสาวครับตอนนั้นก่อนที่ยังไม่เจออาจารย์ประสานเนี่ยตอนนั้นครูสาวใช้วิธีการอย่างไรครับ
ก็เอาปัวดานมาใส่ยอดใช้ยาผงไม่ทราบยี่ห้ออะไรแล้วก็มาละลายน้ำแล้วก็ใส่3 ช้อนทุกต้น3 ช้อน3 ช้อนให้ก็ทำให้หยอดลงไปมันก็ไม่หายกังวลใจต่อใจแล้วคือหมดใจแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อเดินไปหน้าก็ลำบากเลยไม่รู้จะทำอะไร
หยอดลงไปที่ ก่อนหน้านั้นเราตอนใช้ฟูรดานอะไรใช้ไปกับมันเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ใช้ไปเดือนละครั้ง800 กว่าบาทไม่ทราบ
800กว่าบาทก็ใช้มาทุกเดือนทุกเดือนนะ
ค่ะ ทุกเดือนแล้วก็จ้างก็ด้วยจ้างก็ใส่ให้
หลังจากที่ฉีดได้ประมาณ15วันก็ได้เข้ามาดูก็เริ่มมียอดนะครับแทงยอดขึ้นมาใบก็เริ่มเขียวเชื้อราก็ เริ่มจะลดลงแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยไอ้คู่หูของเราชุดหนึ่งอ่ะ300กว่าต้นเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวครับ
ไอ้นี่ก็ใช้ครึ่งเดียว
ใช่ครับคือประหยัดมากคือใช้
ซองก็ใช้ครึ่งซอง
ครับใช่ครับ
แล้วก็ 2,000 บาทเอง
2,000 บาทเอง
15 ไร่ 2,000 บาทเอาไปเลยน้อง
15ไร่ใช้ต้นทุนคู่หู
2,000 บาทแล้วก็อันนี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหลืออีกครึ่งหนึ่งด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครูสาวจะแนะนำให้ว่าของครูสาวเนี่ยทำมาแล้วประสบความสำเร็จจากที่ได้ใช้มา2 ครั้งรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอันแรกสังเกตได้จากใบแล้วก็จากยอดไม่มีเน่าแล้วถ้าใช้แล้วครูสาวว่าจะประสบผลสำเร็จเราลงทุนไปก็คุ้มที่เราตั้งใจกับตัวนี้เพื่อนๆเชื่อได้เลยถ้าครูสาวทำเนี่ยแสดงว่าทุกคนทำได้ให้เพื่อนๆทุกคนเชื่อครูสาวได้เลย
แม้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับครูสาวและอาจารย์ประสานอย่างยิ่งครับที่
สวัสดีค่
ครับ
ได้ให้ความรอบรู้ให้ความเข้าใจถึงแม้สวนท่านกำลังหมดโอกาสหมดหนทางแต่นี่ครับคือความมหัศจรรย์ที่จะมาช่วยพี่น้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านมีแต่ความสุขและร่ำรวยครับ
ะ